ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คำถามที่ต้องการคำตอบ มีคนถามทนายว่าวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาลุงพล ไปที่ตำรวจป่าไม้ปทส ด้วยข้อหาอะไรกันแน่ คำถามนี้จริงๆต้องถามทนายสมเกียรติโดยตรง แต่เมื่อเป็นคำถามที่ถูกนำมาถามทนาย ทนายก็ขออนุญาตตอบตามที่เข้าใจ แต่จะให้ชัวร์ต้องถามทนายสมเกียรตินะครับ เวลานี้เท่าที่ยืนยันได้ ลุงพลตกเป็นผู้ต้องหาสามคดี คดีแรก บุกรุกแผ้วถางป่า บนที่ดินประมาณสองงาน คดีที่สอง ครอบครองไม้มะค่าแต้ วงเล็บเข้าใจว่าเป็นไม้ตะเคียน ซึ่งเป็นไม้หวงห้ามประเภทก คดีที่สาม ทำไม้ตัดไม้อาราง ซึ่งเป็นไม้หวงห้ามประเภทก เช่นกัน เท่าที่ทราบจากข่าวคดีบุกรุกแผ้วถางป่าที่มีการแจ้งความที่สภ.กกตูม วันที่ตำรวจหลายนายไปที่ บ้านกกอกและเชิญลุงพลไปที่สภ.กกตูม ต้องประกันตัวในวงเงิน หนึ่งแสน บาท คดีที่สอง คดีครอบครองไม้มะค่าแต้ ไม้ถูกยึด ไปเป็นของกลางแล้ว คดีนี้ ไม่มีการโอนคดีมาที่ปทส สภ.กกตูมเป็นผู้ดำเนินคดีเอง และคดีที่สาม ตัดไม้อาราง ได้โอนคดีมาที่ปทส.แล้ว ดังนั้น สองในสาม ของคดีคือคดีบุกรุกแผ้วถางป่า และคดีตัดไม้อาราง จึงถูกโอนมาที่ปทส.แล้ว และ วันที่ แปด ทางปทส.ได้แจ้ง การรับโอนคดีให้ลุงพลทราบ ส่วนช่างพงถูกดำเนินคดีเพียงคดีเดียว คือร่วมกันทำไม้ตัดไม้อาราง โดยลุงพลและช่างพงเป็นผู้ต้องหาร่วมกันในคดีตัดไม้อาราง วันที่ แปด ที่ปทส.ทนายไม่ทราบว่าทางตำรวจได้มีการสอบ คำให้การของลุงพลเพิ่มเติมหรือไม่ ส่วนช่างพงถูกสอบคำให้การในฐานะผู้ต้องหาแล้ว แต่ช่างพงจะให้การอย่างไรไม่ทราบได้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ เวลา สิบห้านาฬิกาที่รัฐสภา นายชัยพลวิภาหรือลุงพล พร้อมด้วยนางสมพรหลับโพหรือป้าแตน พร้อมด้วยทนายและยูทูบเบอร์ เดินทางมายื่นหนังสือต่อนายศิระเจนจาคะ ประธานคณะกรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน เพื่อขอความเป็นธรรม กรณีสื่อมวลชนนำเสนอข่าว แต่มีลักษณะคุกคามสิทธิมนุษยชน และมีการนำเสนอข้อมูลบิดเบือนข้อเท็จจริง จนทำให้นายชัยพลและครอบครัวได้รับความเดือดร้อน จึงต้องมาร้องขอความเป็นธรรมต่อคณะกรรมาธิการให้ช่วยให้ความเป็นธรรม นายชัยพลวิภาเปิดเผยว่า ตนเดินทางมาในวันนี้เพื่อร้องขอความเป็นธรรมและขอความอนุเคราะห์กับคณะกรรมาธิการ แต่ตนยังเคารพสื่อมวลชน แม้ว่าสื่อหลายสำนักจะนำเสนอข่าวที่ไม่ตรงตามข้อเท็จจริงก็ตาม ด้านนายศิระกล่าวว่า ตนจะรับเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมาธิการ เพื่อพิจารณาหาข้อเท็จจริง และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายต่อไป เพราะ ก่อนหน้านี้ตนก็เคยลงพื้นที่ไปยังบ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร แล้วดังนั้นตนจะรับฟังความคิดเห็น และขอมติจากที่ประชุม และจะเชิญสื่อมวลชนที่มีการกล่าวถึงมาให้ข้อมูลต่อไป กรณีนายชัยพลวิภา และนางสมพรหลับโพ ลุงพลป้าแตนแห่งบ้านกกอกเดินทางไปพบ นายศิระเจนจาคะ คณะกรรมาธิการ การกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน เพื่อขอความเป็นธรรม กรณีโดนสื่อคุกคาม และนำเสนอข้อมูลบิดเบือน ทำครอบครัวเดือดร้อน นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลากล่าวว่า เป็นเรื่องที่แปลก เพราะเมื่อก่อนลุงพลเป็นคนที่ออกมาขอบคุณสื่อมวลชน ที่ช่วยติดตามคดีน้องชมพู่ ตนจึงสงสัยว่าลุงพลคนเดิมไปไหน แต่มาวันนี้ลุงพล กลับเล่นงานสื่อ สงสัยว่าพ่อปู่ปริจิตะกับแม่โสระพี ต้องอยู่เบื้องหลังแน่นอน เนื่องจากเมื่อก่อนลุงพลรักสื่อมาก แต่หลังจากตั้งศาลพญานาค และศาลตะเคียนลุงพลก็เปลี่ยนไป คดีน้องชมพู่ยังไม่ถึงบทอวสาน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลั่น เสร็จวันไหนก็วันนั้น ตามคาดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไม่กำหนดวันอวสานคดีน้องชมพู่ แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มี ร่ายยาวจะทำเท่าที่ทำได้ อาจจะไม่ถูกใจพระเดชพระคุณท่าน ย้อนถามสื่อ ใครสักคนพาเด็กไปทั้งที่รู้ว่าเอาขึ้นไปตรงจุดตรงนั้น เล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่จะโดนข้อหาอะไร ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงความคืบหน้าการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่า ขณะนี้ยังไม่มีกำหนดการว่าจะทำอะไรวันไหน แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มี หากถึงวันที่ทุกคนรอคอยการชี้แจงเรื่องของตำรวจก็จะทำเท่าที่ทำได้ เพราะการจับกุมใครสักคน หลักการคือต้องแจ้งข้อเท็จจริงว่าเขาทำผิดยังไง สิ่งที่แจ้งต่อตัวผู้ต้องหาอาจจะพิจารณาออกสื่อได้ว่าเรากล่าวหาเขายังไง แต่เหตุผลที่มาสนับสนุนการกระทำของผู้ก่อเหตุ อาจจะบอกไม่ได้ทั้งหมด ส่วนจะเข้าข่ายการฆ่าโดยเจตนาหรือไม่นั้น การแจ้งข้อหาจะต้องมีการลงมติในรูปของพนักงานสอบสวน ซึ่งตอนนี้มีหลายประเด็นที่เห็นว่า ควรจะต้องเพิ่มเติมและมาพูดคุยกันอีกที แต่หากถามกลับมาว่าหากจะมีใครสักคนพาเด็ก ทั้งที่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ เอาขึ้นไปตรงจุดตรงนั้น และสามารถเล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่ ท่านคิดว่าจะโดนข้อหาอะไร ซึ่งแต่ละคนมีความเห็นอย่างไรก็ได้ แต่ทางพนักงานสอบสวน ก็จะมีพิจารณาว่าจะแจ้งข้อหาอะไร โดยส่วนตัวยังไม่ขอยืนยันคำตอบเพราะ ยังคงหารือกันอยู่ ขอยังไม่พูดตอนนี้ ขอให้มีคำตอบแบบทางการก่อน เพราะเกรงว่าจะเสียหายต่อรูปคดี ส่วนสภาพศพของน้องชมพู่จะเข้าข่าย ความผิดตามกฎหมายใหม่อนาจารศพหรือไม่นั้น เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ส่วนกรณีที่นายชัยพลวิภาหรือลุงพล และทนายความไปร้องศาลให้คุ้มครองนั้นถือว่าเป็นการร้อนตัวหรือไม่นั้น ปัจจุบันการสู้คดีจะสู้สองทาง คือจะสู้ในชั้นศาลกับสู้ทางโซเชียล ก็ต้องว่ากันไป แต่ตำรวจให้น้ำหนักกับการต่อสู้คดีในชั้นศาลมากกว่า เราก็มั่นใจถึงต้องทำ ส่วนเมื่อวานที่มีนักกฎหมายมาออกรายการทีวี และพูดว่าไม่สนใจไมโทคอนเดรีย DNA โดยให้เหตุผลว่าอาจจะเป็นของน้องชมพู่เองก็ได้นั้น ก็ต้องฟังรายละเอียดจากเขา ตนไม่ได้ฟัง แต่ได้อธิบายว่าไมโทคอนเดรียเป็น DNA ที่สกัดโดยวิธีที่แตกต่าง โดยจะไประบุว่าเป็นของใครคงบอกไม่ได้แน่ชัด แต่หลักฐานทุกชิ้นก็สำคัญหมด เพราะต้องนำหลายๆอย่างมาประกอบกัน ไม่ได้ใช้หลักฐานเพียงชิ้นเดียว พร้อมย้ำว่ายังเหลือที่ต้องสอบเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย แต่ประเด็นที่สอบเพิ่มยังตอบไม่ได้ โดยจะมีการสรุปกันอีกที ไม่มีกำหนดว่าวันไหน กรณีกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ หรือบกปทส ประชุมชุดสืบสวน สอบสวน บกปทส เพื่อพิจารณารวบรวมโอนคดีการกระทำความผิดเรื่องทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมของนายชัยพลวิภา หรือลุงพล และพรรคพวกจากสภ.กกตูม จังหวัดมุกดาหาร มาให้พนักงานสอบสวน บกปทส เป็นผู้ดำเนินการ หลังจากที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เรียกร้องให้กองบัญชาการสอบสวนกลางเข้ามาดูแลคดี เนื่องจากเป็นหน่วยงานเฉพาะด้าน และเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ ล่าสุดที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือบกปทส นายชัยพลวิภาหรือลุงพล เดินทางมาพร้อมกับนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน สังเกตว่าลุงพลป้าแต๋นใส่ชุดผ้าไหมสีเหลืองมาพร้อมกับกลุ่มยูทูบเบอร์คนสนิทซึ่งหนึ่งในนั้นคือนายธนาธร ธนันไทยสงฆ์คอยดูแลลุงพลไม่ห่างและยังคอยเป็นธุระจัดการกันสื่อหรืออำนวยความสะดวกขึ้นลงรถ การเดินทางมาที่บก.ปรส.วันนี้พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกให้นายชัยพลวิภาหรือลุงพล นายธีรพงษ์แผนบุตร ช่องมาต่อยแชนแนลนายนิคมพลสิทธิ์ช่องมานาสเตอรี่ มารับทราบข้อกล่าวหาในคดีร่วมกันทำผิด ในการบุกรุกป่าสงวนเพื่อก่อสร้างพญานาคและร่วมกันตัดไม้ทำไม้หวงห้ามไม้อารางในเขตป่าสงวนหลังจากมีการโอนย้ายคดีจากสภ.กกตูมมายังบก.พรส.กรุงเทพ.